สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ วัตถุมงคลนะครับ ก็จะมานำเสนอมารีวิวกันนะครับ เกจิก็จะทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนี้กระแสนะครับ ความนิยมต่างๆ จะไปที่เกจิไหนนะครับเอาปีนี้นะครับ ปี 2565 แล้วนะครับ โอ้โหนะครับ ช่วงเดือนนี้นะครับ เดือนเมษายนนะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนออกมาแล้วนะครับ โอ้โห ช่วงนี้คนก็คง เช่าหากันเก็บไว้เยอะเนาะแต่น้องสวนกระแสนิดนึงนะวันนี้นะครับ คลิปของน้องจะไม่ใช่เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอกระแสพักแป๊บนึงนะครับ เราก็จะทำคลิปทำรีวิวอยู่แล้วนะครับสำหรับเลื่อนสมณศักดิ์ปีนี้ไปเก็บรุ่นเก่าๆพี่โอ้โหนะ ผมก็ ตอนแรกรุ่นนี้ไม่ได้เก็บนะ พอดีไป มีลูกค้าถามมาค่อนข้างเยอะเลยรุ่นนี้ผมจึงไปตามเก็บมา ก็คือรุ่นนะครับ รุ่นของเสมาเสือคาบแก้วนะครับ เสมาเสือคาบแก้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเสมาเสือคาบแก้วเป็นยังไงนะครับ ก็ ช่วงแรกนะครับขออนุญาตปรับกล้องนะครับ รุ่นนี้นะครับเสมาเสือคาบแก้วรุ่นนี้ ช่วงแรกนี้ผมไม่ได้เก็บนะรุ่นนี้ตั้งแต่พระออกแรกๆเนี่ยผมก็เห็นอยู่นะครับ ผมก็เช่ามาบ้างเอาไม่ได้เอามาเยอะรุ่นนี้นะครับ ไม่คิดว่ารุ่นนี้ จะมีราคาหรือว่าจะ ได้รับความนิยมนะครับ แต่มาปีนี้ 2565 โอ้โหนะลูกค้าถามมาเยอะมากช่วงประมาณเดือนมีนาคมที่ผ่านมา มีเสมาเสือคาบแก้วไหมก็คือเป็นลูกค้าเดิมๆนะครับ ก็เลย น่าจะมีอะไรสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เลยไปตามเก็บมานะครับ ก็ได้มาพอสมควรนะพี่ๆนะดังนั้น ท่านไหนสนใจนะครับ ก็รีบติดต่อมาด้วยน้องไม่ได้มีเยอะนะเพราะว่าตอนนี้พระออกมาจะ2 ปีแล้ว ราคามันก็คงไปพอสมควรวันนี้น้องก็จะได้แต่เนื้อล่างๆมาแบ่งปันมารับชมกันเห็นหลายๆคนทักถามเห็นหลายๆคนถามหาเสมาเสือคาบแก้วนี่นะครับชุดกองบุญนะครับ99ปีนะครับนะ99ปีพระครูวินิตปุญญากรหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนี่กล่องแท้ต้องมีสติกเกอร์มี นี่ติดนะครับจะดีนี่ครับมีโอ้โหนะกล่องแบบ คือทั้งกล่องทั้งพระให้มันแท้นะครับเราเช่าเราจะได้สบายใจนะไม่ใช่ว่าเราไปเช่ามามั่วราคาถูกๆแล้วแบบมาเสียใจทีหลังนะครับนี่ครับมีกล่องมีอะไรครบทุกกล่องนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่า ช่องพระเรียนสายภูพานจะ เอาเนื้ออะไรมาให้ชมบ้างสำหรับเสมาเสือคาบแก้วนะครับ พูดถึงเสมาเสือคาบแก้ว ผมขอพูดย้อนไปนิดนึงนะครับเสมาเสือคาบแก้วนี่ เป็นแบบรุ่นเนื้อนะครับเป็นรายการรุ่นเนื้อนี้นะครับเวลาเรารุ่นเนื้อมันจะได้ออกมาอยู่2แบบนะยุคนั้นผมก็ดูเขาไลฟ์สดดูเขา แบ่งปันนะแต่ผมไม่เล่น <laughs> บอกตัวเองว่าไม่เล่นนะตอนนั้นบอกตัวเองว่าไม่เล่นนะครับก็คือเวลาลุ้นเนื้อเนี่ย จะได้ออกมาอยู่2พิมพ์นะครับ พิมพ์มหาลาภนี่พิมพ์มหาลาภจะเป็นเหลี่ยมกลมๆแบบนี้นะครับนี่อันนี้พิมพ์มหาลาภนะครับก็คือเป็นลุ้นเนื้อนะหรือใครลุ้นได้แบบเสมาก็เป็นเสมาเสือคาบแก้วนะครับนะก็คือเป็นกล่องลุ้นเหมือนกันนี่ครับจะเป็นกล่องสีน้ำเงินเหมือนกันเลยนะครับเวลาลุ้นในช่วงนั้นนะปีประมาณปี 63-64เนี่ยนะครับก็จะลุ้นออกมาเป็นแบบนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าใครจะได้พิมพ์ไหนนะครับเป็นมี2พิมพ์นะรุ่นนี้นะครับนะดังนั้นก็แต่พิมพ์ที่นิยมก็เป็นเสือคาบแก้วอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกเรื่องราวเรื่องนึงนะครับสำหรับเวอร์ชั่นของเหรียญรุ่นนี้ก็คือ พิมพ์เสือคาบแก้วพิมพ์เล็กนี่พิมพ์เล็กจะเป็นกล่องสีเขียวๆแบบนี้นะครับพิมพ์เสือคาบแก้วพิมพ์เล็ก ส่วนพิมพ์ใหญ่จะเป็นสีน้ำเงิน พิมพ์เล็กหมายความว่าไงพิมพ์เล็กก็คือเสียดายผมไม่มีเหรียญจริงนะเดี๋ยววันหลังผมจะพยายามหาเหรียญพิมพ์เล็ก มาเทียบกันให้ดูชัดๆในคลิปนะครับขออภัยด้วยนะครับวันนี้ได้เฉพาะรูปภาพของกล่องมานะครับพิมพ์เล็กก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าตัวขนาดของเหรียญจะเล็กกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะสับสนนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมพูดถึงคร่าวๆให้ฟังนะครับพิมพ์เล็กนี่จะสร้างก่อน อ้าวแต่จะออกปีประมาณปี64นะ ออกปี64แต่ว่าเอามาแบ่งปันทีหลัง <laughs> สร้างก่อนแต่มาแบ่งปันอะไรพิมพ์ใหญ่นี่จะสร้าง ทีหลังแต่ว่า เอามาแบ่งปันหรือว่าแจกให้ศูนย์จองต่างๆทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือพิมพ์เล็กนี่ตอนแรกเขาปั๊มออกมาแล้วพิมพ์ออกมาแล้วจากโรงงานนะครับ ก็คือพอมาตรวจดูมันเล็กนะครับมันเขาก็ไม่ได้พิมพ์เยอะนะครับน่าจะไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่พอมันมาตรวจเช็คงานแล้วมันเล็กเกินไปมันยังไม่สวยอะไรประมาณนี้เขาเลย ขอไป จัดทำพิมพ์ใหญ่ก่อนนะครับก็คือแก้งานพูดง่ายๆแก้งานให้มันใหญ่ขึ้นแกะ ตัวเหรียญให้มันใหญ่ขึ้นมันจะได้สวยนะครับดังนั้นเขาก็จึงช่วงของวาระตรงนี้นะครับชุดกองบุญตรงนี้เขาจึง ทำตัวนี้ออกมาก่อนแล้วก็ผ่านไปสักพักเขาค่อยมีพิมพ์เล็กออกมาก็คือเขาจะเรียกว่าบล็อกแรกนะครับบางทีก็เรียกว่าบล็อกแรก บล็อกแรกพิมพ์เล็กตัวนี้บล็อกแรกหมายความว่าทำออกมาครั้งแรก แล้วมันเล็ก <laughs> มันขนาดมันเล็กเขาตรวจดูงานแล้วมัน ไม่ใช่มันอยากให้มันสวยขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลยแก้งานใหม่นะครับก็คือทำออกมาครั้งแรกนะครับ นะก็เลยทำออกมาครั้งใหม่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็จะเป็นกล่องตัวนี้นะครับก็ขนาดใหญ่ขึ้นจากนี้เดี๋ยววันหลังนะครับผมจะพยายามหาพิมพ์เล็กมาเทียบกันว่ามันเล็กมันใหญ่ขนาดต่างกันไหมนะครับ เขาจึงเรียกว่าบล็อกแรก พิมพ์เล็กนะบล็อกแรกพิมพ์เล็กอันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าบล็อกหลังอะไรหรอกเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่เลยส่วนมากเขาจะเรียกว่าพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่กันนะครับ นะบล็อกพิมพ์ใหญ่กันนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือจะสร้างก่อนแล้ว เหรียญนั้นมันมีขนาดเล็กนะครับเขาก็เลยคล้ายๆกับว่ายังไม่ชอบเท่าไหร่นะครับก็ปั๊มไปบางส่วนแล้วแหละนะครับน่าจะไม่รู้ว่ากี่เหรียญแต่ว่าก็เลยแก้งานใหม่ให้เป็นพิมพ์ใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้เคลียร์นะครับประเด็นเรื่องพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะว่าทำไมสร้างสองพิมพ์อะไรมันไม่ใช่นะครับก็คือ พิมพ์ออกมาก่อนนะครับแล้วมันเล็กแล้วอยากทำให้สวยขึ้นนะครับว่าตรวจดูงานแล้วยังไม่ใช่ก็ ทำพิมพ์ใหญ่ออกมานะครับวันนี้ผมมีเฉพาะพิมพ์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเรา อธิบายกันเยอะนะครับมี2ประเด็นนะครับมี2ประเด็นซึ่งผมเคยทำคลิปของไตรมาสเนาะโอ้ช่วงที่ทำคลิปไตรมาสก็หมดอีกนะครับไตรมาสจะเป็นครึ่งองค์ใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้ พูดเยอะนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับแล้วก็ท่านไหนสนใจก็ ต้องรีบหน่อยนะพี่นะผมน่าจะต้องไปตามเก็บมาอีกนะครับแค่นี้คงยังไม่พอเพราะว่าอะไรโอ้โห แต่ก่อนไม่คิดว่ารุ่นนี้จะดังแล้วก็ไม่คิดว่ารุ่นนี้จะสวย แต่พอมาถึงวันนี้โอ้โหนะพี่นะ วันนี้มีประมาณ3เนื้อนะ มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นนะพี่นะ3เนื้อเป็นเนื้อล่างๆนะครับแต่ว่ามีแต่สวยๆนะผมบอกไว้เลย โดยเฉพาะนี่พี่ มันปูนะทองแดงมันปูนี่ นิยมเลยนะโอ้โหพี่ดูสีพี่ดูสีนะครับนิยมเลยนะครับนี่มันปูตอนนี้ได้มา3นะครับ มีพลายเงินนะครับมีทองฝาบาทแล้วก็มันปู เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูใบรายการด้วยนะครับมีใบรายการมาฝากด้วยนะครับ นะมีใบรายการมาด้วยเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนี่ครับ น่าจะเป็นรายการมันมีหลายชุดนะ รุ่นนี้ใบรายการหลายชุดมากเลยมีทั้งป่าฉลุมีทั้งโอ้โหชุดกรรมการชุดกองบุญอะไรต่างๆนะครับดังนั้นใครอยากได้ใบรายการเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับลิงก์ที่ผมจะรวบรวมข้อมูลในการสร้างต่างๆนี่บางทีก็จะได้เป็นพิมพ์มหาลาภพิมพ์มหาลาภก็คือจะเป็นพิมพ์กลมๆเนาะพี่เนาะที่ผมให้ดูตอนแรกนะแยกให้ออกนะครับพิมพ์มหาลาภก็คือพิมพ์เหรียญกลมๆเนาะแล้วก็จะพิมพ์ของเสมาเสือคาบแก้วเนี่ยมันก็จะมีหลายชุดนี่ชุดกรรมการชุดหัวสายชุดแจกกรรมการต่างๆเราก็ต้องดูใบรายการให้เป็นนะครับนี่ มีชุด กองบุญชุดจองด้วยนะครับของผมน่าจะเป็นชุดลุ้นเนื้อนะครับ ลุ้นเนื้อเนี่ยน่าจะเป็นพวกโซนนี้นะครับโซนนี้ นี่มันปูนะครับรงดำอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ประมาณน่าจะประมาณ 5,000 กว่าเหรียญเนาะ ประมาณ 5,000 กว่าเหรียญแต่ว่าราคาวันนี้แรงมากนะครับเนื้อล่างๆนี่รายการที่8 9 10อะไรล่างๆพวกนี้โอ้โหนะ ก็หลักร้อยกว่าๆนะครับพันต้นๆนะครับเนื้อหลักๆอย่างเช่นที่นิยมกันอย่างมันปูนี่โอ้โหต้องหลักพันขึ้นนะครับทองฝาบาทนี่ก็หลักพันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เกือบพันนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสวยกันเลยนะครับเอาเนื้อแรกก่อนเนาะเนื้อพลายเงินเนาะ ทองแดงพลายเงินกันเนี่ยนะครับ พลายเงินเนี่ยนะ นี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะ วันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าเป็นพิมพ์ใหญ่เดี๋ยววันหลังจะพยายามเปรียบเทียบพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแล้วก็เปรียบเทียบกับเสมาอื่นๆอย่างเช่นเสมา100 ปีแบบนี้นะครับ แต่เสมา8รอบนี่หาไม่ได้ <laughs> นะครับสู้ราคาไม่ไหวเสมา8รอบนี่ ผมว่ารุ่นนี้จะมิติของหลวงพ่อจะสวยนะครับตรงจีวรตรงต่างๆนี่พี่ดูรอยหยักนะครับ ผมว่าสวยตรงนี้แล้วก็เอกลักษณ์นะ ดูผมก็ไปดูช่องอื่นมาด้วยแหละนะครับผมก็ดูในช่องนี้นี่ตรงลายกระหนกนี่ครับตรงข้างในนี่จะมีเส้นตรงนี้เลยนะครับนี่ถือว่าเป็นจุดตายอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ต้องมีเส้นตรงนี้เลยนะที่ส่องดูมีทั้งสองฝั่งนะพี่นะ นี่เส้นตัวนี้นะนี่เส้นที่อยู่ในลายกระหนกตรงนี้นะ ต้องดูนะครับสีสวยนะเสมาเสมาอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับนิยมถามว่าพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่อันไหนนิยมกว่ากันพิมพ์ใหญ่กล่องสีน้ำเงินตัวนี้จะนิยมกว่ากล่องเขียวตัวนั้นนะครับเพราะว่าใหญ่กว่าแล้วก็ผมว่าขนาดมันพอดีนะครับยันเนี่ยเป็นยันร่องลึกลงไปเนาะเนี่ยจะคล้ายๆกับเสมา8รอบนะผมรู้แล้วว่าทำไมคนถึงกลับมานิยมเสมาเสือคาบแก้วตัวนี้โอ้โหดูยัน ดูไปดูมานี่เหมือนเสมา8รอบเลยนะคล้ายๆกันเลยนะพี่นะนี่หมายเลขนะครับนี่ก็จะมีตอกหมายเลขนะ 5,999 เหรียญเนาะ สำหรับเนื้อพลายเงินนะครับโอ้โหเนื้อล่างๆก็ยังหายากเลยพี่ทุกวันนี้นะครับนี่ครับถ้าเรามองดูพื้นตัวเหรียญเนี่ยจะเห็นพยายามเป็นจุดๆๆใช่ไหมครับนี่เห็นไหมครับมันจะเป็นเหมือนผื่นๆเนาะแต่มันไม่ใหญ่มากนะเป็นจุดเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีต่อโค้ดนะครับปีนี้ นี่ปี63นะ ผมเห็นเขาไลฟ์มาเสียดายนะชุกยุคแรกไม่ได้เก็บไว้โอ้โหนะไม่คิดว่ารุ่นนี้จะดังนะ <laughs> ผมก็เดาไม่ถูกนะว่ารุ่นไหนจะดังนะเพราะว่าพระสร้างออกมาเยอะนะปี63 64นี่นะครับนี่คือเนื้อพลายเงินเดี๋ยวเรามาดูเนื้ออื่นบ้างนะพี่นะ เนื้ออื่นๆเนื้ออื่นเดี๋ยวเรามาดูทองฝาบาทบ้าง ทองฝาบาทเอาเหรียญนี้เนาะสวยๆนะครับใครสนใจก็ต้องรีบหน่อยนะน้องมีไม่เยอะโอ้โหสีทองทองเลยพี่นะทองคำคนจนแล้วนะนี่ โอเคพี่เราต้องดูนี่ลายกระหนกนี่ลายกระหนกตรงนี้เนี่ยตอนนี้นี่ถ้าเฉียงดูมุมได้นี่ ต้องมีเส้นเห็นไหมพี่นี่ เห็นอ่ะฝั่งนี้ก่อนก็ได้นี่จะมีเส้นอยู่แล้วนะครับ ในลายกระหนกฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งนี้ก็มีนี่เราต้องได้มุมนะครับนี่มันจะมีเส้นอยู่ในลายกระหนกตรงนี้นะครับ ตำแหน่งโค้ดอะไรก็จะต่างกันนะแต่ละเนื้อนะหมายเลขเนี่ยนะครับ บางเนื้อก็จะต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังบางเนื้อก็ต่อด้านหน้าทองฝาบาทนี่จะต่อหมายเลขด้านหน้านะครับโอ้สวยมากพี่ สวยมากนะทองฝาบาทโอ้โหพี่ดูสีทองทองเลยนะกับแสงไฟของผมนี่ครับตำแหน่งโค้ดตำแหน่งอะไรต่างๆนะครับ โอ้โหนะ นี่คือทองฝาบาทเสมาเสือคาบแก้วพิมพ์ใหญ่นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่แล้วมาดูที่ ทองแดงมันปูบ้างโอ้โห นิยมสุดในเนื้อล่างนะครับนิยมสุดในโซนล่างๆก็คือทองแดงมันปูราคาก็จะแรงหน่อยนะครับสำหรับทองแดงมันปูนะครับโอ้โหพี่ดูสีผิวนะมันปูนี้รุ้งๆแบบนี้นะครับนี่ในขอบกระหนกก็จะมีเหมือนกันนะครับทุกพิมพ์เลยทุกเนื้อเลยเห็นไหมครับ ทุกเนื้อเลยนะนี่จะมีเส้นนะครับ จะมีเส้นตัวนี้ต้องในมุมนิดนึงนะนี่นะครับจะมีเส้นอยู่แล้วนะครับในขอบกระหนกดังนั้นใครสนใจเนื้อไหนก็ ต้องรีบติดต่อมาหน่อยนะครับนี่นะครับ นี่การตอกหมายเลขถ้าเนื้อมันปูก็จะตอกตรงนี้เนาะคล้ายๆพลายเงินนะครับ ต่อโค้ดพอโค้ดอะไรนะครับ นี่นะครับขอบเหรียญก็จะมีรอยนะครับมีรอยแล้วก็ มีขอบเหรียญนี่จะ มีก้นหอยด้วยนะถ้าดูดีๆรุ่นนี้จะ สังเกตง่ายเลยนะครับเหรียญแท้เนี่ย ก้นหอยนี่ตรงนี้นะครับนี่ครับเป็นวงเป็นวงเป็นวงนี่ครับก้นหอยจะคล้ายๆเจริญพรบนเจริญพรล่างเนาะถ้าใครเช่าหรือว่าเก็บสะสมเจริญพรบนเจริญพรล่างเนี่ย นี่จะมีก้นหอยทุกเหรียญนะครับเป็นแบบธรรมชาตินะถ้าก้นหอยที่แบบ นี่ครับเห็นไหมครับก้นหอยรอยก้นหอยนี่นะครับรอยก้นหอยของเหรียญนะครับนี่ครับจะเห็นเลยนะครับดังนั้นวันนี้ก็เอามาฝากพี่ๆนะครับสำหรับเสมาเสือคาบแก้วพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นพิมพ์ที่นิยมมากกว่าเหรียญมหาลาภนิยมมากกว่า พิมพ์เล็กอีกนะครับหรือว่าพิมพ์ยุคแรกอีกนะครับก็มี3เนื้อที่มาฝากวันนี้ ผมดูแล้วน่าจะอยู่ได้ไม่นานนะเพราะว่าคนตามหาค่อนข้างเยอะแล้วก็ พระสร้างมาประมาณปี2ปีมันก็จะหายากขึ้นนิดนึงไม่เหมือนพระที่ออกมาใหม่ๆนะครับดังนั้นท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะพี่ๆนะ เช่าหาบูชานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่ครับมันปูนะครับมันปูจะนิยมสุดแล้วก็ลองมาก็จะเป็นทองฝาบาทแล้วก็พลายเงินก็จะราคาต่ำสุดหน่อยนะครับสนใจเช่าหาบูชาก็โทรหรือแอดไลน์มานะครับมาเลือกหมายเลขใครชอบเลขไหนมันก็มีให้เลือกเท่านี้นะพี่นะน้องมีไม่เยอะนะครับโทรมาได้หรือว่าเลือกได้นะครับเก็บปลายทางก็ได้หรือโอนก็ได้นะครับ แต่ถ้ายอดไม่เยอะมากก็เก็บปลายทางได้แต่ถ้ายอดเยอะๆแบบนี้น้องก็อาจจะขอเป็นแบบโอนเนาะแต่ถ้ายอดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็สามารถเก็บปลายทางได้นะครับสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อมาได้นะครับก็รีบหน่อยนะครับมีไม่เยอะนะครับตรงนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเรียนสายภูพานในวันนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพระเรียนสายภูพานขอให้พี่ๆทุกคนร่ำรวยเงินทองนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลโควิดช่วงนี้นะครับ โชครวยๆทุกท่านสวัสดีครับ